หลังจากที่เราไปดูนะครับตัวทิปต่างๆมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็ประมาณ 3-4 ทิปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูทิปแปลกๆสนุกๆกันบ้างดีกว่านะครับว่ามันมีวิธีอะไรนะครับที่เราจะสามารถใช้งานแล้วก็ประยุกต์ใช้นะครับกับตัว Microsoft Word ได้อีกบ้างนะครับซึ่งเป็นผมมองว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็สะดวกทีเดียวนะครับสำหรับการสำหรับคนที่มีไฟล์เอกสารนะครับที่ค่อนข้างสำคัญหรือว่าเป็นไฟล์ที่เรียกได้ว่าจะจัดหรือนำส่งนะครับไว้ให้ผู้อื่นโดยที่ไม่อยากให้ เอกสารตัวนี้นะครับเป็น ถูกคนอื่นนะครับใครบางคนแอบอ่านนั่นเองนะครับโดยบางครั้งเป็นไฟล์ที่เราอาจจะจัดเก็บเอาไว้นะครับโดย มีเรื่องราวอะไรที่สำคัญเราก็แทรกไว้ในนี้ได้นะครับซึ่งเป็นวิธีที่เรียกได้ว่าจะสำคัญก็ได้นะครับแต่ว่าจะไม่สำคัญก็ได้แล้วแต่การประยุกต์ใช้นั่นเองนะครับวิธีนี้คือเป็นการซ่อนไฟล์นะครับที่เรามีอยู่ไว้กับตัวเอกสารไฟล์ที่เรามีนั่นเองนะครับที่เราจะสร้างกันขึ้นมาโดยที่เราจะใช้เอกสารที่มีตัวเทคจำนวนมากไว้หลอกตานะครับแล้วเราก็แทรกไฟล์ที่สำคัญสำคัญเข้าไปนั่นเองนะครับวิธีการทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับการทำงานนะครับก็ให้เราพิมพ์คำสั่งนะครับเท่ากับนะครับ rand นะครับแล้วก็วงเล็บนะครับเปิดปิดนะครับตรงนี้ใส่ตัวเลขนะครับเราอยากใส่ตัวเลขเท่าไหร่เราก็ใส่เข้าไปนะครับให้จำนวนหน้าเยอะขนาดไหนเราก็ใส่เข้าไปอย่างเช่นตัวนี้ 99 นะครับ 200 อย่างนี้นะครับอันนี้น่า จะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับที่กำหนดโรแล้วก็คอลัมน์นะครับก็คือจำนวนตัวเลขประมาณนี้นะครับถ้าไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะขยับให้มันใหญ่ขึ้นแล้วกันนะครับ ง่ายๆให้เห็นชัดๆนะครับตัวนี้คือคำสั่งที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับจากนั้นนะครับพอพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้วกด enter นะครับแล้วรอสักครู่นะครับ ระบบก็จะเริ่มนะครับทำการทำเอกสารให้เราได้เห็นทันทีนะครับว่า เอกสารดังกล่าวนะครับมีมากมายและมีจำนวนมากขนาดไหนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองสกรอลมาดูกันนะครับ อันนี้คือจากชุดคำสั่งเดียวนะครับที่เราพิมพ์นะครับตอนนี้ผลออกมาอยู่ที่หน้าเพจอยู่ที่ 20,000 นะครับ 4,662 หน้านะครับจำนวนหน้านะครับที่กำเนิดที่ถือที่มีขึ้นตอนนี้นะครับเนื่องจากเราไปนะครับไปขยายฟอนต์ให้มันใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเวลาที่เราทำนะครับเราอาจจะใช้ฟอนต์ที่มันเล็กลงนิดนึงนะครับ เช่นใช้ฟอนต์แค่14นะครับ ทีนี้เราลอง ซูมหน้านะครับลองขยายจำนวนหน้าใหม่นะครับ จำนวนหน้าเยอะมากทีเดียวนะครับทีนี้นะครับถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะแทรกไฟล์นะครับเข้าไป ในตัวเอกสารต่างๆเหล่านี้นะครับโดยที่อาจจะเป็นไฟล์สำคัญ แค่ประมาณสักบรรทัด หรือ2บรรทัดเนี่ยเราก็แทรกเข้าไปแล้วเราก็เอาคำนั้นมาแทรกเข้าไปนะ เข้าไปดูนะครับ ลองเลือกที่หน้าสักหน้า 33 ก็ได้นะครับอาจจะเลือกหน้าใดหน้าหนึ่งที่จะสามารถเป็นตัวกำหนดได้นะครับ เป็นตัวบอกได้ว่า เราต้องการที่จะแทรก ไฟล์เข้าไปนะครับ อย่างเช่นหน้านี้นะครับหน้าที่ 215 นะครับ จากทั้งหมดตอนนี้ 746 นะครับ หลังจากที่เราลดไฟล์มาแล้วนะครับ เราเคาะ1เคาะนะครับ จากนั้นนะครับเราแทรกนะครับไฟล์ตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ปรับรูปแบบให้มันกลมกลืนไปนะครับ เรามีลองดูก็ได้นะครับ ว่าเวลาที่เราจัดพารากราฟอะไรเงี้ยนะครับ ลองดูนะครับทีนี้ก็เริ่มกลมกลืนมากขึ้นแล้วนะ ก็เริ่มที่จะชัดเจนนะครับ ยิ่งก็เป็น บรรทัดเดียวนี่ยิ่งสบายใหญ่ เนียนเข้าไปเลยนะครับ แทบจะไม่รู้เรื่องเลยนะแล้วเราก็ส่งไฟล์นี้นะครับ ไปให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องระบุนิดนึงนะครับ เป็นตัวเลขใบ้ไปก็ได้นะครับ ให้กับเพื่อนว่าให้เข้าไปดูในหน้าไหนนะครับ มันก็จะทำให้เรา นะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการส่งไฟล์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งอย่าลืมนะครับ เวลาที่เรานะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับคำสั่งก็คือเท่ากับนะครับ แล้วก็ rand นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บนะเปิดปิด แล้วก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ ใส่ตัวเลขตามที่เราต้องการเข้าไปนะครับ ใส่ 300 ก็ได้นะครับ แล้วก็กด enter 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้ทันทีนะครับ ก็ไว้ซ่อน password ก็ได้นะครับ ประโยชน์มันมีมันมากมายทีเดียวนะครับ ซ่อน password ก็ได้ ซ่อนคำอะไรที่มันเป็นเอกสารสำคัญก็ได้นะว่าหรือว่าจะซ่อนเป็นลายน้ำอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับ จะนำไปประยุกต์ว่าจะใช้ในรูปแบบ อย่างไรนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆที่น่าจะไปลองใช้กันดูได้นะครับ